สาเหตุน้องลิซ่าไม่ได้เต้นรูดโหนเสาคอนที่สเปนเพราะแบบนี้น้องโพสต์ขอโทษจากใจมีเจ็บปวดแฟนๆชี้ตัดสินใจถูกแล้วสวัสดีทุกคนนะคะก็ช่วงนี้ค่ะสมาชิก Blackpink เปิดฉากทัวร์ที่ยุโรปนะคะกับการแสดงที่ลอนดอนทั้งหมด 2 วันค่ะก็พักร่างกายไป 2 วันนะคะสมาชิกก็จัดหนักจัดเต็มที่บาร์เซโลนาค่ะที่สเปนก็จัดหนักจัดเต็มนะคะแดนซ์สุดมันสุดเหวี่ยงน้องๆก็ดูสนุกสนานร่าเริงนะคะทำบาร์เซโลนาลุกเป็นไฟก็คอนในวันนี้นะคะน้องลิซ่าก็น่ารักมากๆค่ะมากับเสื้อแมวคู่ใจนะคะพร้อมกับใส่หมวกมีหูสองข้างก็ยิ่งน่ารักกันไปอีกค่ะแน่นอนว่าน้องทำการแสดงอย่างเต็มที่นะคะบลิงค์ที่สเปนก็ดูตื่นเต้นดูลุกฮือนะคะมีการ react ที่ดูสมบูรณ์แบบนี้ค่ะแฟนๆทั้งเต้นทั้งร้องเพลงไปกับสมาชิกได้เป็นอย่างดีแม้ว่าจะเป็นการแสดงที่ดูยอดเยี่ยมค่ะแต่ก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่น้องไม่ได้ทำในคอนในวันนี้ก็คือช็อตและซีนนี้นะคะที่น้องก็ต้องมีการเต้นรูดโหนเสากับเพลง Money ค่ะพร้อมกับโชว์ท่าเด็ดนะคะเต้นรูดโหนเสาตามที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะที่เมืองอื่นๆเพราะน้องมีปัญหาเรื่องร่างกายค่ะมีอาการเจ็บปวดนะคะตรงกล้ามเนื้ออาจจะเป็นตรงคอก็เป็นได้ค่ะด้วยการรูดโหนเสาแบบนี้นะคะก็ต้องใช้พละกำลังในการทำเยอะมากๆค่ะทำบ่อยแบบนี้นะคะร่างกายน้องก็จะไม่ไหวได้ค่ะแฟนๆก็อดดู part นี้กันไปเลยนะคะก็ขอให้น้องไปซ่อมร่างกายก่อนแล้วก็ทำให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะหลังจากนั้นนะคะน้องก็ได้มีการมาโพสต์ชี้แจงผ่าน IG Story ค่ะก็นานๆทีนะคะที่น้องจะมาโพสต์แบบนี้ค่ะก่อนอื่นเลยฉันต้องขอโทษแฟนๆที่มาในค่ำคืนนี้แล้วฉันก็ต้องขอโทษที่ทำให้พวกคุณกังวลกับอาการปวดคอของฉันซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ฉันตัดสินใจไม่แสดงใน part นี้การเต้นรูดโหนเสาหลายคนก็ตั้งตารอที่จะได้เห็นการเต้นรูดโหนเสาแล้วฉันก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้วแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ในคอนนะคะแฟนๆก็ตะโกนชื่อลิซ่าลิซ่าค่ะเพื่อให้กำลังใจนะคะหลังจากที่น้องได้มีการประกาศที่น่าเสียดายค่ะเนื่องจากน้องมีอาการบาดเจ็บที่คอนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นกล้ามเนื้อตรงคอก็เป็นได้ค่ะจึงตัดสินใจลิซ่าที่จะไม่เต้นรูดโหนเสาก็สำหรับการแสดงเดี่ยวของลิซ่านะคะก็ถือว่าน้องตัดสินใจถูกแล้วค่ะก็ save ร่างกายตนเองนะคะบลิงก็รู้สึกว่าลิซ่าไม่จำเป็นต้องขอโทษเลยนะคะเพราะอยากให้ลิซ่ารู้สึกดีขึ้นเท่านั้นก็อยากให้น้องพักร่างกายค่ะร่างกายไม่โอเคก็ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ถือว่ามาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับน้องลิซ่าที่ช่องสไตล์ NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ